สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ในประเทศต่างประเทศนะครับ พี่น้องผู้ใส่แรงงาน บ่ว่าสิอยู่ในประเทศต่างประเทศเด้อพี่น้องเอ้ยอยู่ดีไม่แห้ง สุขภาพร่างกายแข็งแรง ลำลำรวยๆเบิดทุกผู้ทุกคนครับผม สอบมือนี้ไม่อีกแล้วครับไม่อีกแล้วมาบ้าน โพสี หมู่สิบสองตำบลหนังพ้นพิสัยหนองคาย มาแวะถามข้าวพญายเสี่ยงคนเลี้ยงงัว สิบสองตัวพี่น้องแต่ว่า เพิ่นไปแล้วตัวหนึงก็ละ บ่ไปเบิ่งเพิ่นดอกอยู่ในสายม่วงเอาย่อยอยู่ <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ยอังทางเทศนำเลย ปวดเจ้าของเพิ่นเฮ็ดหยังแต่เช้าถือว่าพญายเสี่ยง สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับโอ
โอ้ยยากหลาย้
ยเสี่ยงเอ้ยเฮ็ดหยังแต่เช้าถือได้เลย
หน่อยฟักให้มันกินแล้วจะมันบ่ได้กินหยังเนาะครั้งแต่ละมื้อก็ได้
เออ
ยากหลายที่ว่านก็บ่ได้ปล่อย
ขายอีหลีติงว่า
ขายขายขายบ่จงดอก
โอ้ยผ่านมากยังบ่ได้ขายอยู่พี่น้องเอ้ยอีต้นสัตว์แล้วมัน <laughs> เครื่องสับเครื่องบดก็บ่มีติ
บ่บ่บ่
อืมใส่มีอีโต้ฟันอุปกรณ์เหรอติ ว่านก็บ่ได้ปล่อยซะบ่ว่านนี่
บ่บ่ขังหมดมือเองนะ
เว้ยพี่น้องเอ้ยหูถั่ว โอ้ว่ามาไปเลี้ยงมาไปเลี้ยงเป็นไดดงว่านี่คือขายยากขายซ่าแต่คนบ่มีเงินบ่ซุมื้อนี้เฮ็ดจังไดเดี๋ยวนี้ คือบ่ให้แม่นเจ้าของเพิ่น ว่าเราขังให้เบิดมือพี่น้องขังไว้นี่นี่มันกินหยังสิเด้ บักอื้อบักแตงก็บ่ได้หดพุ่นเห็นบ่พุ่น
ว้าย บนก็หมดแล้วนะ
พี่น้องเอ้ย สองตายายยากหลายว่าซั่น ผู้หนึงเลี้ยงหลาน พวกน่ะงัวเพิ่นอยากออกกินหญ้าพี่น้อง มึงปลูกบักอื้อบักแตงบักสวนไว้เพิ่นก็ บ่ได้หด ใกล้ได้แห้งตาย <laughs> ใกล้แห้งตายไปแล้ว ไก่ก็ยังได้กินโอ้ยไก่ยังไข่อยู่เพิ่นมีหม่องเคียกินอยู่เนาะ ไก่เราก็หลายเด้อพุ่นพี่น้องพุ่น ไก่พื้นเมืองไก่บ้านเฮานี่ล่ะมาเอาไปต้มเด้อไก่ก็ได้ มาซื้อได้ล่ะเราบ่ให้ฟรีเด้ เป็นหยังงัว มึงรู้เพิ่นบ่ได้กินหญ้าเบิดมื้อวานนี่กินเฟี้ยงอยู่ใน พื้นที่ไร่นึงนี่ล้อมมัน ลวดไปนี่เห็นบ่นี่ โอ้ยพี่น้องเอ้ย งัวสิบสองตัวว่าซั่น เจ้าของเพิ่นมาแต่ธุระ ออกก็เบิ่งมื้อเช้านี่ ไปใส่กัน <laughs> ม่วนอ้อยไอ้ได้สาพี่น้องเอ้ย <laughs> ขึ้นไปได้สาลึกสี่เมตรพุ่นน่ะ โอ้ย มันซ่อนศาสตร์ได้บัดนี่ เปิดราคาขายไปที่แรกกันนะเพิ่นมา แสนสามหมื่นบาทพี่น้องเอ้ย บาทเอาไปเอามาของแถมก็ตกสาน้ำ <laughs> เราขึ้นจนม้วนน้อยๆพุ่นน่ะ สิละความยากมันเป็นไดบัดนี้ บัดนี้เปิดราคาขายมื้อนี้เราว่าแสนสองก็มารวบแล้วท่าน ว่าหันเราขายแสนสามด้วยว่าหัน บัดนี้แสนสองก็มารวบแล้วท่านบ่ได้ยากบัดนี้ มองขายแค่กระแสนสองละบาทนี่ พี่น้อง มึงดูงัวบ่ได้กินหญ้าเบิดมือว่านนี่ได้กินน้ำบ่ล่ะเนี่ยเสียงว่านนี่ แม่น้ำก็ใส่อันกะละมังใส่อันนั้นไว้จังได๋จะพอกิน <laughs> พวกพี่น้องเพิ่นกะละมังห้อยเพิ่นทุบกะละมังบ่ได้เพิ่นบ่ได้กินน้ำแม่นบ่เพิ่นน่ะ มึงดู กะละมังแตกเลยว่ามันญาติกันกินน้ำอ่ะ โอ้ยเจ้าก็ได้ มันก็ฮู้แต่เจ้าบ่ได้เสียไฟว่าว่านไปตลาดไปอำเภอก็ได้
ไป
ไปเบิดมือติว่าไหน
ในมัดมือค่ำนั่นแหละ
แม่มึงบ่มีคนมาเบิ่งให้เลย
ไปแล้วสิมาเบิ่งกะย้อนมันบ่มีผู้เบิ่งแล้วก็สิขาย
พี่น้องเอ้ย มาเบิ่งซอยกัน <laughs> ความยากความยากคนคน มันกระท่อมไปหน้ามึงอยู่ด้วย ลุงอ่อนผ่านมาไปเห็นง้อยืนซื้อลุยไปเอามาได้ขายตัวเดี๋ยวเพิ่น คือขายยากขายซ่าเนี่ยสิเด้ เออต้นกล้วยยักษ์ต้นไหนที่พ่อกินเนี่ย คือต้นเดียวเนี่ย
ต้นเดียวนี่ละ
แม่งบาดเนี่ย
ปล่อยไปออกเหมือนอยู่ไป
ต้นกล้วยต้นเดียวง้อจักตัวมันจะพ่อกินยายเสียงเอ้ย
ยากเลยจังเลย ตากอยู่แค่ต้นป่าต้นลงชาเหรอ
<laughs> ห้ำกับบ่มี มีบ่ละห้ำโอ้มีห้ำผสมจักหน่อย โอ้เครื่องบดกับเครื่องสับก็เวียนใส่อีโต้สับเลย คักบ่บาดนี่เจ้าอ่ะ
โอ้ย
บอกเขาเอามาเอาขึ้นซ้ายไปล่ะ
บอกแล้วบอกแล้วจักสิมาบ่มาบ่มาบ่มา
บ่มาบ่ ว่า
จักสิมาบ่มาบุ
บ่มาก็ สะออกให้ปลากิน <laughs> โอ้ย ของแถมพี่น้องของแถม ผู้ใดมาซื้อก็ตีทางเล่าล่ะของแถมตัวนั้นล่ะ ตัวที่สิบสองล่ะ บันเหลือสิบเอ็ดได้บาทเนี่ย เอา ในเมื่อของแถมตกสาแล้วก็ลดราคาลงมาสิบสองพี่น้องบาทเนี่ย พี่น้องก็มาสู่มือสู่มือแล้วว่านะทั้งพ่อค้าทั้งนายห้อยทั้ง ผู้อยากได้ไปเลี้ยงเมื่อวานพี่น้องทางไหนก็มา
อืมทั้งนี้มันเพิ่นมา
ทางนายุ่งโอ้พี่น้องทางนายุ่งยังได้ไปเลี้ยงซั่นบ่
ได้ไปเลี้ยง
เลี้ยงก็เอาตัวบ่ว่าเนี่ย
อืมเลี้ยง
ได้ราคากันบ่ล่ะ
ได้เพิ่นสิบสองละ
โอ้พี่น้องทางนายุ่งมาให้สิบสองห่วยเพิ่นเพิ่นสิมาเอาอยู่บ่กันว่าซั่น
แล้วจะสิมาง่ายบ่มาง่ายแต่ว่าคอกบ่มีเนาะ
ด่วนแล้วพี่น้องด่วนเด้อ
ซุมเพิ่นสิมาเอาไป
พี่น้องทางยุ่งก็เบิ่งไว้แล้วว่าซั่นสิมาบ่มากันบ่มาก็พี่น้องทั้งพี่เสียวได้อบัดนี่ว่าสิบสองลงมาแล้ว
พูนว่าพับอยู่ในสาพุ่น
เบิ่งได้ไงเอ้ยในสา ในสาในสา พวกอะไรในสาพวกละผมมา ถ่าย ยูทูบ ให้เราซื้อดอก โอ้ย ถ้าละ อันนั้น ห้องสิบสามมีคนอยากมาเอาอะไรมันก็เหลือใจลงสาเสยตัว ครับ มาเอา ตัวตกสามมาครับ มามามาเบิ่งเอาเบิ่งเอา พี่น้องเพิ่นมาเอางัวขึ้นจากสายพี่น้องอยู่ในสาย
มาซื้องัวซะบ่นี่
ฮะ
มาซื้องัว
โอ้ผมมาเห็น ยูทูบ ครับ เดี๋ยวเขากล้องกันนะโอ้เดี๋ยวอยากไทยได้พี่น้องเอ้ย
โอ้ยหน้าแห้งแหลมอยู่ ถ้าหน้าปุ่มๆใครอยู่นี
<laughs> รอคือ่เอาละ
เออ
ส่องลุงอ้วนบ้านนาเด้อสิลงให้เนี่ย เออพี่น้องสิมาเอางัวตกตกสามันขึ้นพี่น้อง พี่น้องที่บ้านนี่ละ <laughs> โอ้ยเยี่ยมคักมันไม่เสี่ยงเฮา ขายงัวก็ได้ ขายเงี้ยขายงัวก็ได้พี่น้องเอ้ย เอาภาพบรรยากาศย่ำเช้าลุงอ้วนผ่านมาพี่น้อง ว่าสิเป็น เลาะเบิ่งงัวเบิ่งควายคอกอื่นเขาเจ้า มาเคยมาถ่ายทำให้เรา อยากให้เราได้ขายเราให้เราวิทย์ยาก เราปลดความยากออกว่าสั่นมึงงัวบ่ได้กินหญ้ามือหนึงก็ลงหลายเติบตัวน้อยเสี่ยงเนาะ ว่าบ่ได้กินหญ้าจักเส้นนี่พี่น้องว่านี่ มึงดูเพิ่นเพิ่นหิว พากันซอกหม้อซอบ ซอกกะละมัง ทุบกะละมังพญาเสี่ยงแตกบัด <laughs> ไปเสี่ยงมาอยู่ว่านี่ เพิ่นไปอำเภอพี่น้องเบิดมือจนค่ำว่าซั่นปล่อยงัวไว้นี่แหละในคอก เขตปริมณฑลเพิ่นล้อมไว้นี่ อันนั้นลวดเพิ่นนี่ เพิ่นก็ย่างวนไปวนมากินเฟี้ยงแห้งอยู่นี่ละ ว่านี่คนมาอยู่อะไรก็สิหิวตัวพี่น้องเอ้ย ตัวเพิ่นโซ่กับหมู่มัน ย่างไปจังไดบุ ตกสาพี่น้องเอ้ย คุณพี่น้องแถวบ้านเพิ่นกำลังเอาขึ้นอยู่พุ่น นั่นแหล้ว บอกพี่น้องมาเอาบ่มีคนมาเอาอะไร บักอือบักแตงบักแฟงเพิ่นก็จนว่าสิแห้งตายแล้วนะบ่ได้พ้นเทีย ยายในบ้านออกมาเทียบ่ล่ะ บอกเอาเบิ่งบ่ล่ะ
โอ้โห
เราหูไปแล้ว <laughs> ว่าโดดน้ำ
โทรโทรบอกก็จะเพิ่นแล้วโทรบอก
โอ้ <laughs> โอ้ เออ ว่ามันก็หูหูพี่น้องไงไปตามไปเลี้ยงอยู่ เจ้าของมาอยู่กับพากัน <laughs>
ก็ยังบอกได้รักอยู่ว่าเอารถไถมาดีนะ
<laughs> บอกว่ารถไถมานำตี เวลาหิวยาบ่ โอ้ งัวเนาะพี่น้อง งัวมันก็ งัวยำแรงงัว ขาดน้ำเลี้ยง บ่มีเวลาเบิ่ง ก็สับต้นกล้วยอยู่พุ่น
เมื่อเอารถไถมาดึงเพิ่นก่อน
เออไป ไปเสี่ยงเราสิเข้าบ้านไปเอารถไถมาซั่น มาดึงงัว ขึ้นจากสายเขาเจ้า นี่แหละพี่น้องหมองอยู่หมองเศร้า พิกัดคอกงัวเพิ่นก็ได้ บ้านโพสี หมู่สิบสองตำบลนาหนังโพนพิสัยหนองคายนะครับ ตำบลเดียวกันกับลุงอ้วนนี่แหละ เราว่าหมู่บ้านนี่ไปอำเภอเบิดมือไปธุระ จนคำก็บ่ได้มา จนแล้วหอดคำจังแล้ว กลับมาแล้วงัวก็อึด บ่ได้กินหญ้ากินน้ำบัดนี้มึงดูหมองเราขังไว้ว่านี่ มันก็กินอยู่ดีแล้วนี่ <coughs> งัวตะกี้สิบสองตัวพี่น้อง ว่าน คนบ่อยู่เจ้าของบ่อยู่คนตกสาตัวหนึ่ง ก็เจ้ากำลังไปรถมาลากขึ้นอยู่ ด้วยความหิว เจ้าของบ่อยู่ วันเหลือสิบเอ็ดพี่น้อง เนี่ยตัวงัวเพิ่นก็ได้ งัวที่ ลุงอ้วนเอาเปิดราคาไว้หนึ่งหมื่นเอ่อหนึ่งแสน หนึ่งแสนสามหมื่นบาทว่าท่านราคาเพิ่นห้องไว้ วันว่านพี่น้องทั้ง ไอ้มาเบิ่งอีกอยู่ เพิ่นว่าสิมาจำเงินไว้ดอกว่าท่านแต่ว่าบ่ทันพร้อม ลูกชายว่าบ่ทันพร้อม ก็เลยบ่ทันได้จำ มื้อนี้ลุงอ้วนมาแวะ ก็เลยมาแวะเบิ่งงัวมันแล้ว ว่างัวหายตัวหนึงตกสาตัวหนึงว่าท่าน ลดราคาลง แสนสองเด้อพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งเอาได้ไฟมากกว่าในก้อนนั่นนี่ พอเสียงทางบ้านโพสีกองขันเฮา เอาคลิปนี้ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเด้อพี่น้องเอ้ย ขอบคุณสำหรับพี่น้องที่เข้ามารับชมคลิปของลุงอ้วนบ้านนา เป็นกำลังแรงใจให้พี่น้อง เพราะว่าที่คนทำงาน ใส่แรงงานในประเทศต่างประเทศให้อยู่ดีไม่แห้งสุขภาพแข็งแรงครับผม สวัสดีครับ